สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับการ์ตูนสาวผู้ไทคือเก่า หลังจากห่างหายไปດົນเนาะทุกคนเนาะ หลายอาทิตย์หั้นแหละ แล้วก็สิได้มาอีกมื้อนี้เนาะ เพราะว่าสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นหลาย แล้วก็ข้อยก็มาบ้าน แล้วก็ทุกคน ข้อยน่ะสิไปหาหน่อไม้ ตื่นตั้งแต่เช้า หน้าตาก็ทันได้ล้างเนาะ แต่ว่าลองไปหาหน่อไม้ตอนเช้าเบิ่งว่ามันสิได้บ่หรือว่าบ่ได้เนาะทุกคน ปะไปเบิ่งนำเดียว
สาวตูนมาจักคน ไปหาหน่อไม้
สามคน
สามคนนี่
น้องฟิล์มแน่ แล้วก็แม่ติ๊กหน้า น้องติ๊กหน้าก็ทันได้ตื่น คันน้องติ๊กหน้าตื่นสึกมากเลย
กราบทักทายสบายดีทุกคน บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันโดนเติบเนาะ มื้อนี้กะหากะหายป่วยนะ ป่วยบ่สบายเนาะ บ่สบายหลายมื้อ เป็น 2-3 อาทิตย์พุ้น 2 อาทิตย์ประมาณนี้แหละ บ่ได้ลงคลิปกะ แต่ว่าอันนี้กะมาฝากนำสาวตูนเนาะ มาฝากลงช่องสาวตูน ว่าช่องตัวเองกะยังพักไว้อยู่ทุกคน ยังพักยังบ่ได้ลงนะทุกคน นี่กะสิฝากช่องสาวตูนเนาะ สบายดี FC สาวตูนนำเด้อ
ธรรมชาติตอนเช้าทุกคน ตะเว็นกำลังขึ้น หน่อไม้ก็ยังมีทันได้จักโด่งดอก เมยเลาะเลย <laughs> ฮอดท่งฮอดท่าฮอด ป้า มะม่วงเป็นดกอะไร
นี่นะทุกคน ได้สองแหนงน้อยๆ ดินถ้าบ่อนี้ก็ต้อง
พอได้
ทุกคน ตอนนี้ก็ไปหาหน่อไม้ก็บ่ได้ <laughs> บ่ได้หน่อไม้จัก ได้หน่อไม้สองแหนงหนึ่งนะทุกคน แล้วก็วันนี้ก็สิมา แล้วก็สิแก้ขาเนาะ สิแก้ขาให้แม่น้องติ๊กหน้าแก้ว่ามันสิได้บ่หรือว่าแนวใด แม่น้องติ๊กหน้ากำลังแก้ขานะทุกคน มาแล้วนะ เพิ่นได้ลงรอยส่งอีได้นะตา ขานิ่มมินิอะไร <laughs> ขาน้อยๆ นึง ส่อมเบิ่งป่ากันเห็นป่ายังเอา บ่เห็นแล้วก็ลงส่ง อุ้ย ตุยติว ตุยติวแท้
มีได้แก่ตะเหิง
อุ้ย มีได้แก่ตะเหิงบ่ ได้ปลาดุกแค่นี้นะบ่
ที่เรียกปลาตุ้ยๆ
นะกุ้งก็มี
ตัวใหญ่
แม่นกุ้งนะ เสียงดังตบเต็บมานะ อุ้ย นะ ปลาอยู่พุ้นนะทุกคน
กุ้ง กุ้งก็ตัวใหญ่
ๆ โทรศัพท์
เปลี่ยนแผนนะสตูน ผลสุดท้ายได้มาแก้ขา
ได้มาแก้ขา ได้ปลาสองตัวนะ
นี่
คันมีไม้ยูจะยูลงก็ได้ แต่เอ้ย ไม้ท่อลงนะ ทุกคน มาฮอดนี้นะ ข้อยเห็นมะโหด ข้อยจะเอามะโหดเด้อทุกคน เอาน้อยๆ โอ้ย ว้าว
โอ้ย ฮู้จักนั่นแหละ
โอ้ แล้วบ่
ไปจำเมงกิน
มันนะ
เออ
ตายแล้ว มันละหวาน มันละพาด กินแล้วก็แห้วดำปะดำ ถ้าทุกคนเอาไปเทิงซ้ำ มันก็สูง คือตอนนี้กะแม่น้องติ๊กนาเห็นอีกแล้วนะทุกคน กำลังสิหาทางปีน สิได้อยู่บ่เนาะตา โอ้นะทุกคน เห็นแล้วได้ นี่ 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 นี่
แหนงนี่
เออ แหนงนี่
นะ
กะแหนงนะเนาะ
แหนงหนึ่ง
สองแหนง
นะ นะ ผู้เทิงผู้แล้วก็
เออ ผู้ เออ มาพี่หมู่หันมา หมู่สูงก็เป็นคือว่า โย ยาหน่อไม้ในโต
มันได้แล้ววันนี้นะ เดี๋ยวมีเงินซื้อเบ
เออ นะทุกคน ได้แล้วนี่ นี่มะโหดเนี่ยก็มาเออน้องติ๊กนา
ปะดำปะเลย
ตอนนี้ก็กำลังปีนนะ หน่อไม้ธรรมชาตินะ สุดแซ่บนะทุกคน ได้หลายแหนงเลยเด้บัดนี้ อู้ ทุกคน หน่อไม้ก็สูง ที่ได้ปีนเอานะ ทุกคน ยังได้กินนะ หน่อไม้ยามนี้นะ มันสิจะอึดแหน่จักหน่อยเนาะ หาก็ยากแน่นะทุกคน ป่าหน่อไม้นะจักหก หกส่ำใด แต่หน่อไม้อยู่ตะพุกนะเทิงพุก
เก็บเอา คนหนึ่งปีน คนหนึ่งเก็บ ฉันเห็นแล้วสาวตูน ເອົາໄດ້ນີ້ ເອົາໄດ້ຕິ?
ຈັບມືເຊາະວິທີກ່ອນ.
ໂອ້ ສຳລິງ ລະວັງນີ້ໄດ໋.
ທີ່ເລີອີກແໜງມັນຢູ່ນີ້ນະ ໄອ້ຕຸ້ນ ໝົດແລ້ວ.
ໂອ້ ນະ ນະເທິງນັ້ນນະ ບໍ່ ຢ້ານຕົກຕາຊັ່ງກໍໃສ່ກັນ.
ຝົນມັນທັນໄດ້ຍາວ.
ກ່ອນ <laughs> ຜົມນະ ນະ ໂຕນີ້ນະ ແໜງມັນຍາວລະ.
ໂອ້
ນະ ອັນນີ້ ໂຕນີ້ກໍຍາວຄືດຽວ.
ຈັ່ງພໍຈັ່ງປີນຂຶ້ນໄປ ປີນຂຶ້ນໄປອະເນາະ.
ເອົາບ້ອງມັນ.
ທຸກຄົນ.
ໂອ້ ເຫັນອີກລະສອງແໜງເນາະ ຢູ່ຜູ້ສູງອີ່ຫຼີ.
ກໍເອົາ
ຊອກຫາວິທີເອົາກ່ອນ ວ່າຊິເອົາແນວໃດເນາະ. ມາປ້າແໜງມັນອອກມາແລ້ວກໍໄດ້ນະ.
ສຸດທ້າຍເຮົາກໍໄດ້ພໍແກງບໍ່?
ນະ ລະເຮົາກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບນະ.
ມາຫາໄມ້ຊິລູກ
ໄປຫາໄມ້.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເອົາມາເລີຍ.
ບາດມືບໍ່ ເນາະ ເລືອດອອກ ເຈັບ ໄປດີເຂົາດຶງໄດ້ຍັງມັນລະນ້ຳ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະຊິຮອດຈຸດໝາຍແລ້ວເນາະ. ວິທີປີນເອົາໜໍ່ໄມ້ກະ ໂอ๊ຍ ເກືອບຕົກ. ກຳລັງຊິຮອດເປົ້າໝາຍແລ້ວທຸກຄົນ ຍັງອີກນິດໜຶ່ງ.
ຮອດເຖິງລະ ເຖິງລະ ໄດ້ລະ.
ກວ່າຈະເຖິງຈຸດໆນັ້ນ ມັນກໍຍາກແສນຍາກ.
ເວົ້າດີເຈັບ ແລ້ວກໍລະມັດລະວັງກໍຍັງເຈັບຢູ່. ໄດ້ແລ້ວນີ້ຈ້າ ໄດ້ແລ້ວ. ເລືອດກໍເຕັມສະຢູ່. ນີ້ທຸກຄົນ ໄດ້ແລ້ວ ຍັງອີກອັນໜຶ່ງ ຍັງອີກອັນໜຶ່ງນະ. ໂອ້ໂຫ
ກໍຢ້ານຕົກເດ້.
ສອງສາມແໜງພຸ້ນໄອ້ຕູນ ໄດ້ທັງຫົວເພິ່ນຂຶ້ນໄປຫັ້ນອີກ.
ອ້າວ ເກັບເອົາແລ້ວບໍ່ແນ່ກ່ອນ. ຫອມຫາງເພິ່ງເດ້. ເນາະ. ວ່າແນວໃດກໍຂໍລັກເອົາ. ອ້າວ ຫາທາງລົງບັດນີ້.
ສາວຕູນ ຮະ ເບິ່ງດູຜົນງານນະ.
ປີນທຸກປີນຍະທຸກຄົນນະ ນີ້ນະ ໝົດທົ່ງນີ້ ແມ່ນ້ອງຕິກໜ້າກໍໜ້າລົງບູຢູ່ຕະຄຸ
ເກັ່ງ
ເຕັມ ເຕັມ ເຕັມກຳມື.
ນີ້ຈ້າ
ນີ້ຈ້າ ໄດ້ພໍແກງແລ້ວ ດີກໍໄດ້ຫຼາຍແລ້ວນະທຸກຄົນ.
ເບິ່ງດູ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນຂອງພໍ່ດາມໄດ໋ ເພິ່ນມາຫາໜໍ່ໄມ້ປີນີ້ກະໄດ້ຫຼາຍໄດ໋. ຈັກເທື່ອລະປີນີ້ມາຫານະສາວຕູນ?
ໂອ້ ຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ ມາບ້ານເທື່ອເລີຍກໍມາຫາ.
ໄດ້ກິນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວເນາະ.
ໜໍ່ໄມ້ອັນນີ້ມາຫາເທື່ອນີ້ເທື່ອທຳອິດ ເທື່ອຫຼາຍກໍຫາໜໍ່ໄມ້ແຖວບ້ານ ແຖວບ້ານນະ.
ເອີ ນີ້ ເທື່ອນີ້ໜໍ່ໄມ້ກະສາກນະ. ບ້ານຂ້ອຍເອີ້ນໜໍ່ໄມ້ກະສາກ.
ໄມ້ກະສາກ ແມ່ນໜໍ່ໄມ້ກະສາກ ແມ່ນ ໄປບໍ່ນະຕາ ກັບບ້ານກ່ອນບັດນີ້ທຸກຄົນ.
พอทุกคน บัดนี้เฮาก็พาเดี๋ยวมื้อหน่อไม้ เฮาก็ได้พอแกงแล้ว มื้อแกงหน่อไม้กินได้บัดนี้ แม่จิจันก็นะทุกคน หน่อไม้ก็แม่เขากำลังปอกหน่อไม้ ใบหน่อไม้เนาะ มาทุกคน ตอนนี้ข้อยก็สิดังไฟ ดังไฟเฮ็ดอันแกงหน่อไม้ อันโตที่ข้อยไปหานั่นแหละเนาะทุกคน ข้อยสิดังไฟแล้วก็แกงอยู่นี่เลย เอาขิงออกก่อน ไม่มีแล้วไปได้หา คือดังไฟก็ติดแล้วนะทุกคน ขั้นตอนต่อไปก็มีแต่เอาเค้กเซอร์ แล้วก็มีแต่มาต้มหน่อไม้ แล้วแล้วนะทุกคนนะ ดังไฟติดแล้วนะ อองให้กระเต็กพายเอาเลย อองเอาแล้วก็ยิงเลย อยู่สวรรค์นะ เอาตัวนี้กับพ่อเด้อ สาบานีนะเด้อ บ่แล้ว อีลาซื้อตัวนี้แล้วก็พ่อแล้ว บ่ ซื้อก็ซื้อให้น้อยเอา มีเงินน่ะไปซื้อเท่าเลยอันนี้นะ บ่ ไปเอาหาในแง่พวกบ่นี้นะ ปอ อ๋อ แล้วยังยินเท่าเดียวได้อเฮ้ย อู้ หมู่ว่านี่ทุกคนหน่อไม้กระเปาะแล้ว แล้วก็สิประมาณนี้แล้วค่อยสิไปค้างหม้อไว้ก็หม้อฟดแล้วก็ถึงสิเอาหน่อไม้ลงเนาะทุกคนเนาะ
เด้ตั้งเปิดอยู่แล้วว่ากล้องนี้นะ
ทันได้อ่าน
อาดแล้วอาดไว้ปักหึงเนาะ
ว่า
อืม
แล้วบ่
แล้วล่ะ
หนึ่งสองสาม ทุกคนตอนนี้เราก็มาค้างหม้อเนาะไว้ต้มน้ำหน่อไม้มันจืดแล้วก็จังเอามาแกง
โดยลูก
ทุกคนนะ หม้อหน่อไม้เราก็ถือว่า
อืม
มีแต่มันฟดจังเอาหน่อไม้ลงเนาะ ตอนนี้ก็หม้อฟดแล้วตอนนี้ก็เอาหน่อไม้ลงเนาะ มาทุกคน
เดี๋ยวมั่วเอาน้ำมาติเสิร์ฟน้ำหลายๆแบบให้มันจืดแล้วน้ำแห้งแล้วพอดีแกงอะนะ
โอ้ยยอดนี้แห้งงาม ทุกคนตอนนี้ก็มาเด็ดเอายอดผักแกงหน่อไม้เนาะเสื้อแกงหน่อไม้
ผักกระปุแถวหลังบ้านนี่เลยทุกคน หลังบ้านก็สิประมาณนี้
โอ้ยกระซ่ามันนี่ก็ดี
อันนี้เฮ็ดหน่องหน่องปุแหน่แดงนี่ทุกคน ปุผักก้านจ่องซะพร้อมผักก้านจ่องกับแพ้พื้นไว้ไว้งาม
น้ำมาขีดกันนี่
เต็มหนองเลย นะมาโบบนะ นั่นไง
โอ้โน เอาบ่
เอานั่นแหละว่าวเสิร์ฟแกงหน่อไม้
มากินเอามาหนึ่งบ่เสื้อมาหนึ่งบ่
เออเสิร์ฟจักมาก็ได้
เสื้อยอดมันก็แซ่บอู้หาด
นี่แมวคือว่า น่าเอาไปเอาหม้อหน่วยฟ้านะฟ้ากกดอกไม้นะ มันจังต่ำเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่สะ
นั่นไง
โอ้
ดอกไม้ก็งามงาม
เอาอันนี้มันนกกระจอกมันเนาะ
อืม ก็ส้มมัน
ที่เริ่มมามันคือมีเลย
เด้เด้ เหลียวเข้าไปเนิน
เออเนาะ เห็นแล้วทุกคน เอามานี่ก็พอแล้ว นี่ทุกคนนี่ได้แล้วพอแล้วเนาะสำนี้เนาะ
อืม
ลงมาเราหึงกันเนาะโอ้ย
นะหน่อไม้อันนี้กับจ้งไว้ให้มันยาวมันกำลัง
นี่เลยโอ้เลย
นี่เทตีนมันนี่ อุดมสมบูรณ์อันนี้ก็มะละกอ กันจ่องนี่กินกับตำมะฮุ่งบ่ ไปรุ่นว่าโละใส่ตำมี่ก็แซ่บเลย
อันนี้เขามากินก็ได้มึงไปวิดีโอกินก็ได้
นั่นเลยได้ขายถ้าได้อยู่สวรรค์นะ เขามากิน นั่นเลยเมื่อวานนะขุดคลองเอ็ดคลองยาวๆแล้วก็ปลูกผักอันนี้เซอร์แล้วก็ปล่อยป่าเซอร์ลุม หน้าปลาดุกนะหมูปล่อยนะกบเก็บกบเก็บขึ้นมา
อยู่เธอ
หนอง
นี่ไง ตอนนี้ก็สีล้างก็ซ่อมพักก็นะทุกคนนะ ไปใส่แกงนอเนาะ กระปิดอันในสวนเลย มาบวกนี่ไปปลาจ้า พอแล้ว อันนี้ แล้วแกงหน่อไม้เขาก็ครบแล้วนี่นะ อันนี้ก็ข้าวเบอร์นะทุกคนเอาอันนี้ไปเสิร์ฟก่อนนะทุกคน
เอามา ปะ <laughs> ถ่ายคลิป
นี่ทุกคนวันนี้ก็เอาข้าวเบอร์ลง
เอาเขาเบื่อลงตัวไอตัวเฮ้ยน้ำแห้งแล้วมีจากตื้มน้ำอีกเอาโคกน้ำไปบีบเอาน้ำอีก
น้ำแห้งอะไรนะ
เอามาอื้อเซอร์
มาหมูเอามาอื้อสิ มาอื้อให้มันสุก เป็นแต่แซ่บนะแกงหน่อไม้มื้อนี้นะแกงหน่อไม้ตาแดด
เซอร์เข้าเบื่อกัน
เห็นอาร์ตแล้วบ่นะ
อ่ะเซอร์ไปได้ไป
เอามา ไปเอานะ ปลาแดะนี่โน่บ่แซ่บบ่
โน่แซ่บไปได้โน่
เสื้อบ่ตอนมันก็
เซอร์แล้ว พอละ เซอร์ตอน
แต่แซ่บดิทุกคนแกงหน่อไม้นะทุกคน หอมท่วงๆอยู่หอมปลาแดะ
เพิ่มนะโอ้ยน้อยพอละ
สุกแล้วบ่ตา
สุกแล้วจ้า
เป็นแต่แซ่บอะดิเนาะ
หอมห้วนๆ
ชิมมึงดูกระดูกนะแซ่บสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
อกๆแล้ว คนตอนนี้กะ แม่น้องติ๊กหน้าป่องแล้วเนาะ เออ เฮ็ดสองก็ได้
ชักเท้าไปแล้วตา
แกงหน่อไม้นะทุกคน แกงหน่อไม้บ้านนอก
ผักขาจนเปื่อย
แกงเสิร์ฟผักขา โอ้ยห้อย โอ้ยห้อย โอ้ แซ่บอีหลี เฮาก็กินอยู่ทางในนี่ก็เฮือแค่ทางเนาะ เฮ็ดสองอัน อันนี้ไปเฮือแค่ก่อน แล้วหมู่โจมไป
ไม้ลำหนึ่งเรื่องอันนี้ตา กินเป็นบ่ บักลำเรื่องนะ ไม้ช่างคำนะ
โอ้ เป็นบ่
เออ เขาจะเอาตัวนั้นไปพูดกันแนว
เชิญค่ะน้อง
มาทุกคนมากินแกงหน่อไม้นำกันวันนี้นะ มาวันนี้ข้อยก็สิขอปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปกันเด้อ